E 3 2 0 W 2 1 0 รถแท้นะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบ 320 นะครับ ขายสภาพนี้เลยนะครับ ขายสภาพนี้เลย คันนี้สภาพนี้แต่มันก็ไม่ได้แบบสภาพนี้แบบเดิมๆมาจากลูกค้านะ เรามาเก็บงานบางส่วนแล้วนะครับ คันนี้เราต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าวันนั้นเนี่ยผมมาอยากได้ 124 ผมก็ไปซื้อ 124 มาแล้วผมรู้สึกว่า 124 มันอืดอ่ะ เราอยากได้ 124 ที่เป็นเครื่องยนต์เป็น 320 เครื่องใหญ่นะครับ แล้วจังหวะคันนี้มันลงขายพอดี เราก็ไปเอามานะครับ สารตั้งต้นเรามาที่แสนกว่าบาท เอาพูดแบบเปิดๆเลยแสนกว่าบาทนะครับ ผมมาเย็บเบาะหนังไปน่าจะเกือบ30,000กว่าบาท 40,000ตีว่า 40,000แล้วกันกลมๆ วอลเลเวอร์ประมาณทัก 40,000แล้วกันนะครับ เอาสภาพนี้เลยนะ สภาพนี้นะ เดี๋ยวเรามีเก็บสีให้นะครับ เก็บสีให้เล็กๆน้อยๆนะครับ เก็บสีให้เล็กๆน้อยๆนะครับ ขัดสีเคลือบแก้วให้นะครับ ผมเพิ่งไป service มา 5,000 กว่าบาท 6,000 เครื่องยนต์นะครับ เอาไป185,000แล้วกัน